เหลืองๆจะน่ากินนะจ๊ะ
อืม
สีสวยเลย
นะครับไฟอ่อนๆสีเหลืองน่ารับประทานนะครับอันนี้นะครับ
ถ่ายใกล้ๆนี่มะพร้าวน้ำหอมมะพร้าวทึนทึก
ครับ
ไม่ใช่ง่ายท้องไปนู่นแล้วนะ
เนี่ยบอกให้ไปใส่กระจกออกวะ
อันนี้ก็เป็นการขูดมะพร้าวนะครับขูดมะพร้าวมะพร้าวเป็นชุดที่ไม่แก่จนเกินไปไม่ก็อ่อนจนเกินไป
มะพร้าวทึนทึกนะคะอันนี้
เอามาปนกับไอ้นี่เดี๋ยวค่ะ
อ่าขูดคล่องซะด้วย
เดี๋ยวจะมาปนกับ นะครับ
ไม่ขูด
ทึนทึกเหมือนคนขูดนะคะมะพร้าวเนี่ย
นะครับมะพร้าว
อันนี้เกษตรกรตัวอย่างนะคะที่ถ่ายอยู่เนี่ยค่ะ
นะครับ หลายท่านไม่เคยเห็นเลยนะครับกระต่ายขูดมะพร้าวนะครับ
ขูดคล่องเนาะ
นะครับกระต่ายขูดมะพร้าว
ไม่เคยขูดนานนี้แล้วเนี่ยไม่เคยแกงกินเลยกะทิขี้เกียจขูด
ขูดคล่องเนาะ
หลายท่านไม่เคยเห็นนะครับ
ไม่เคยเห็นเลยนะตายอ่ะ
งานขูดมะพร้าวด้วยกระต่าย
อ่ะถ่ายตัวอย่างเดียวด้วยอ่ะถ่ายตัวกระต่ายดิ
มีตัวกระต่ายนะครับเรียกกระต่ายนะครับ
หาไม่ได้แล้ว
รุ่นพ่อรุ่นแม่รุ่นปู่รุ่นย่า
โอ้
อันนี้อายุหลายสิบปีนะกระต่ายตัวนี้นะครับ
อืม
ตั้งแต่บรรพบุรุษนะครับ
ของโบราณ
พ่อแม่ นะครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราจะทำลิงจับหลักกันนะครับตอนนี้ขอขูดมะพร้าวก่อนนะครับ
เองนะคะอันนี้
อืม พอ
ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ
ยังไงถึงเรียกมะพร้าวทึนทึกพี่หยวน
ก็มันแก่ก็ไม่แก่อ่อนก็ไม่อ่อนมันไม่อ่อนมีอ่อนปานนี้มันมีแค่นี้เลยเอามันนี่แหละธรรมดาต้องเอาเปลือกเขียวเลย
อ๋อ มันคือมาจากมะพร้าวอ่อนเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
อืม จะเรียกมะพร้าวแก่
ครับ
เนี่ย
อันนี้อันนี้วิธีทำอะไรนะคะ
อันนี้
ลิงจับหลัก
ลิงจับหลักอ่า
ลิงจับหลัก
อ่านี่
ขั้นแรกซื้อ
นี่ซื้อมา
วันนี้เราจะทำลิงจับหลักนะครับ
อาหารพื้นบ้านห้วยยางนะคะ
อืม
แถบบ้านเราไม่มีภาคเหนือไม่มี
อ่ะ อืม
คือมีทอดมันแต่ว่า
อันนี้แหละมาทำลิงจับหลักอยากเป็นทอดมันนี่แหละเอามาดัดแปลงเอา
อ่า อ่า เขามาดัดแปลงเป็นอาหารพื้นบ้านเขา เดี๋ยวลองดูวิธีทำกันค่ะเมื่อวานไปลองซื้อถนนคนเดินก็อร่อยดี
เดี๋ยวไปตัดอ้อยมาทำไอ้นี่ทำลิงไอ้ทำหลัก
เออ เดี๋ยวเขาจะไปตัดอ้อยมาทำหลัก
อ่ะถ่ายแล้วใช่ไหม แล้วก็ขูดช้อนกัน ต้องเอาน้ำมันมันติดมือ
นะครับอันนี้ก็เป็นการนำนะครับ
เอาน้ำมันมาเทใส่ถ้วย
นำทอดมันปลานะครับมาใส่ลงใน มะพร้าวนะครับเดี๋ยวเราจะขยำนะครับ
อ๋อต้องชุบมือเหรอไม่ได้ชุบที่นู่นเหรอ
ชุบเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องชุบเดี๋ยวปั้นก็ชุบอีกทีนี่ชุบขยำกันไง
อ๋อ
ไม่มันติดมือเละเทะเดียดกินถ้าลงไหมล่ะ
<laughs>
ก็ใช้น้ำมันชุบมือสักนิดหนึ่งครับให้มันไม่ให้ติดมือนะครับ
อ๋อเขาต้องใช้น้ำมันชุบมือก่อน
ใช่ไม่มันติดไง
นะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีแก้ปัญหาของชาวบ้านนะครับ ตอนปั้นนะครับนี้ก็มาเทออกจากถุง
เดี๋ยวไปถ่ายไอ้นี่อ้อยด้วย ทำอ้อย
ต้องถ่ายดีมันสดไง ไม่ถ่ายห้วยยางมาทุกชั้นถ่ายอย่างละเอียดโทรศัพท์ตกน้ำโอ้แม่เจ้า
นะครับ อันนี้ก็ขยำนะครับ เอาน้ำมันถูมือนิดนึงนะครับ นะครับตามแบบชาวบ้านนะครับ
ไม่มันติดเนี่ยถ้าไม่ใช้น้ำมันมันจะติดปั้นกันเหมือนกันต้องใช้น้ำมัน
อ๋อ
นะครับในวิธีแก้ปัญหาของชาวบ้าน
เนี่ยไม่มันมันไม่ติดถ้าใช้น้ำมันนะ
นะครับ
เออ
ถ้าไม่ใช้นะมันจะติด
นะครับ
อีลิงตึงนางหมด
นะครับอันนี้
อ๋อ
ภูมิปัญญาชาวบ้านนะครับใช้น้ำมันทามือ นะครับจะได้ไม่ติดมือนะครับ นะครับ
ชุบเอาก็พอแล้ว
อืม
ต้องใส่ใบกะเพราอีกไหมเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ใบกะเพราอีกดีฟานนะได้
อืมต้องใส่กะเพรา
เออหอมดี
หอม
เดี๋ยวเราเอาใบกะเพรามาใส่ครับนะครับ
แต่ชอบกินใบกะเพรา
แก้ปัญหาให้แบบชาวบ้านนะครับ
เดี๋ยวใส่ใบกะเพรามันจะช่วยเรื่องขับลมด้วย
นะครับทำแบบชาวบ้าน
อืม
นะครับ
เดี๋ยวตอนปั้นค่อยใส่
แล้วก็ขยำ
คล่องเลยนะคะน่ะ
ก็ขยำนะครับขยำ
ปั้นคล่องมาก
พยายามให้เข้ากัน อืมน่ากินเห็นไหม
อืม
นะครับอ่าน่ากินนะน่ารับประทานนะ
หกสิบบาทนี่เนี่ยแค่นี้ครึ่งกิโลโลร้อยยี่มั้ง
อ่าอ่า อ่าซื้อเดี๋ยวเราจะใช้เตาถ่านเนี่ยครับเป็นตัวย่างลิงจับหลักนะครับเตาถ่านก็ใช้อย่างนี้ครับอ่า ก่อไฟ อันนี้ก็เป็นวิถีชาวบ้านนะครับเอาให้ท่านชมนะครับวิถีชาวบ้าน ใช้เตาถ่านก่อไฟแบบนี้นะครับอีกสักครู่หนึ่งครับเราจะมา ปิ้งให้ท่านชมเดี๋ยวตอนนี้ก็ขอไปทำ ไปทำหลักก่อนนะครับ
นี่วิถีชาวบ้านจริงๆนะ
ถ่าน ที่ตักถ่านนะครับที่รอง รองเท่านะครับอันนี้คือวิถีชาวบ้านนะครับที่หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นแล้วนะครับ นะครับวิถีชาวบ้านจริงๆนะครับ ก็คลิปนี้ก็จะให้ท่านชมนะครับวิถีชาวบ้าน ที่นี่นะครับทำลิงจับหลัก
นะจ๊ะ
อ่า อันนี้เรามาตัดอ้อยครับเพื่อเอาไปทำหลักนะครับลิงจับหลัก
แทนแทนทางมะพร้าว
แทนทางมะพร้าวนะครับ
มันจะหอมหวาน
อ้อยที่นี่เราไม่ปลูกไว้รับประทานเนื้อนะครับ เรามาเอาทำหลัก เราก็ตัดประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปครับ เดี๋ยวเราไปเหลากันก่อน
มาเป่าก่อน
นะครับ อันนี้ก็เป็นการปอก อ้อยนะครับเราเอาเฉพาะแกน นะครับปอกอ้อย นะครับ ปอกเปลือกออกนะครับเดี๋ยวเราเอา อ้อยทำเป็นหลักนะครับ แทนทางมะพร้าว มันจะหอมหวานอร่อยกว่ากันนะครับ อร่อยกว่าที่ซื้อรับทานเมื่อวานนี้ เมื่อวานซื้อมาแล้วรับประทานแล้วติดใจ ก็เลยมา ทำเองที่บ้านนะครับ ท่านที่ชมก็สามารถนำไป ทำดูได้นะครับ ถ้าบ้านไม่มีอ้อยก็ไม่เป็นไรครับใช้ทางมะพร้าว
ไม้ก็ได้
ถ้า ถ้ามีอ้อยก็เอาอ้อยครับมันจะอร่อย หรือถ้ามันมีทางมะพร้าวก็เอาไม้ไผ่ก็ได้นะครับ แต่รสชาติอาจจะไม่อร่อยเท่า ใช้ทางมะพร้าวหรืออ้อยครับ แล้วก็ค่อยๆประมาณนี้นะครับ นะครับ ใบกะเพราก็เก็บจากสวนนะครับปลูกเองที่บ้านนะครับ วันนี้เป็นอาหารที่ทำในบ้านทั้งหมดนะครับใบกะเพรานะครับ ปลูกเองนะครับนี่ครับใบกะเพรา งามมากนะครับใบกะเพราของเรา นะครับ
ใส่สารพิษ
นะครับ ไม่ใช้สารเคมีอะไรนะครับปลูกธรรมชาตินะครับ ปลูกไว้บริเวณบ้านนะครับ นะครับ ให้ท่านชมกะเพราของเรานะครับ แล้วก็ผสมใบกะเพราที่เราเก็บมาเมื่อสักครู่นี้ครับนี่ครับ เดี๋ยวเราจะมาขยำ นะครับ เราก็มาล้างก่อนนะครับมาล้างทำความสะอาด
ล้างอ้อยให้สะอาด
บ้านอ่านอ้อยก่อนนะครับ เราเตรียมออกมานะครับ ก็ อ้อยนะครับเดี๋ยวเราจะหั่น ทำเป็นไม้นะครับมาทำเป็นไม้ให้ลิงจับนะครับอ่า นะครับหั่นอ้อยนะครับตัดเป็นท่อนๆ นะครับ
ไปเอาเยี่ยมนึงก่อน
อ้อยเราก็หั่นนิ้วประมาณนี้ครับเป็นหลักนะครับ เดี๋ยวเราจะตัดนะครับ อันนี้ก็เป็นการทำหลักนะครับอ่า อ้อย ท่านชมทุกขั้นตอนนะครับ อ่าอ้อยนะครับมีการอ้อย สั้นๆนะครับพอประมาณนี้ครับประมาณคืบเศษประมาณคืบหนึ่งครับง่ายๆก็ได้ทำให้ท่านเห็นทุกขั้นตอนนะครับการทำ นะครับ ตั้งแต่ผสมจนทั้งทำหลักจนทั้งย่างนะครับก่อไฟ นะครับ ให้ท่านชมในรายละเอียดเลย
เอาน้ำมันมาปั้นเลย
นะครับ อันนี้เราก็เตรียมปั้นแล้วนะครับเตรียมปั้น ก็ใช้น้ำมันนะครับผสมลงไปที่มือทาที่มือครับไม่ให้ ติดมือนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักนะครับอ่า ครับเป็นลิงนะครับเป็น เดี๋ยวเราจะปั้นจับหลักละ นะครับ หลักปั้นเป็นก้อนนะครับการปั้น เราทำรับประทานเองครับอันใหญ่ๆไปเลย นะครับ ถ้าทำจำหน่ายทำแบบนี้ไม่ได้นะครับขาดทุนอันนี้เราอันนี้เราทำ
โอ้
ทำรับประทานเองนะครับ
อ๋อนี่อ้อยอ่ะ
นะครับเดี๋ยวเราก็มาปิ้งอย่างนี้
โอ้ห้าบาทขาดทุนตายเลย
แบบนี้ แบบนี้อันนี้เราถ้า เราเราทำรับประทานเองนะครับชิ้นใหญ่หน่อย
ต้นมาล่อแล้ว
อันอ้อยก็ใหญ่
อ้อยก็ใหญ่
อันนี้เราเราทำรับประทานเองนะครับ
ต้นใหญ่มาก
นะครับนะครับ
เป็นไหมเนี่ยเกิดมาไม่เคยผ่าอ้อย
อันนี้เราทำรับ เราทำรับทานเองนะครับเราเลยทำชิ้นใหญ่ ทำจำหน่ายไม่ได้จำหน่ายตอนชิ้นเล็กๆนะครับ เป็นลิง
ขาดทุนย่อยยับ
นะครับ
นี่ต้องเอาไว้ตรงกลางจะได้กลับง่ายๆ
นะครับไว้กลางๆไม้นะครับ
อ๋อ
ตอนนี้ลิงจับหลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
อ๋อ
ก็ต้องอบขี้เถ้าอ่อนๆนี่จ้า
นะครับ
อ๋อ
ก็ใช้ไฟอ่อนๆนะครับใส่ขี้เถ้า ถ้าไฟแรงจะไหม้
โล
นะครับ
ปิ้งนานไหมงั้นน่ะ
ไม่นานแล้ว
แป๊บเดียวก็สุกอ่ะ
ทำ เออ เดี๋ยวก็ได้
อันนี้ลูกมือนะครับ ลูกมือ
เกิดมาไม่เคยผ่าอ้อยสักที
นะครับ ลูกมือมาทำ
เห็นอันใหญ่
อ้อยนะครับ นะครับ ลูกมือมาทำลิงจับหลัก ทำเองครับทำเองปั้นอันใหญ่ได้นะครับถ้าขายจำหน่ายไม่ได้นะครับ
อันเดียวให้อิ่ม
ไม่ต้อง
ปั้นนะครับ ก็ใช้น้ำมันชุบมือนิดนึงนะครับไม่ให้มันติดไม้ติดมือ นะครับ
โอ้
นี้ลิงจับหลักก็โดน
ย่าง
ย่างเรียบร้อย
โดนย่าง
ย่างดิบย่างสด
ย่างสดไปแล้วนะครับลิงจับหลักของเรา นะครับสังเกตว่า ใช้ไฟค่อนข้างอ่อนนะครับ
เขาเรียกลิงจับหลัก
ลิงปานี่หลักนี่ลิง
นะครับ
เออ
นะครับ
ไม่รู้ใครตั้งมา
ต้อง ไฟนะครับไฟอ่อนๆนะครับใช้ไฟแรงไม่ได้
อันนี้หลักอันนี้ลิง
อันนี้ก็ทำให้ดูทุกขั้นตอนนะครับ ท่านสามารถนำเอาไปปรับได้นะครับ
อ่าจบแค่นี้แหละเดี๋ยวก็กินแล้ว
อาหารวิถีชาวบ้านนะครับ
อืม
ไว้ทำรับประทานเล่นๆได้นะครับ
นี่จ้า
อ่าครับนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวรอตอนสุกอีกทีนึงนะครับ
นี่เห็นตก ไปล้างไปล้าง
ลิงจับหลัก อันนี้
อันนี้ใช่ไหมเนี่ยพอมั้งอันเนี้ย
อืมพอแล้วเยอะแยะหมดแล้ว
อันนี้
อันใหญ่จะอันเล็กๆนะพ่อ บ้านก่อนดูล่ะ
อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นหลักกิโลแล้วครับ
นั่นแหละรักที่โดน
อืม
ไม่ใช่
อันนี้ไม่ลิงจับนั่นนั่นต่อไม้นะครับไม่อันนี้จะเป็นลิงจับหลักกิโลมากกว่านะครับใหญ่ๆอันเดียวอิ่มไปเลยครับ
ผู้ใหญ่จริงจัง
นะครับ
อันนี้
นะครับ จากนั้นเราก็มากลับนะครับ
แต่มันน่ากินเนาะสีมันเหลืองอะ
อืม
ไม้มันสวยกว่านะ
ก็ที่จริงก็ทำทำไม้สวยๆเราไม่สวยเลยดิ
เออไม่สีอ้อยมันสวยกว่าสีไอ้นั่นไง
ธรรมดามันก็ต้องแต่งราวให้กลมๆแล้ว
เอาไหน
ที่เขาหลักราวก้านทางมะพร้าวเห็นไหมล่ะเขาทำก็สวย
เออเออใช่ นึกว่าไม้น่ะจริงเลย
ก็จะดำพันนี้แหละค่ะเนี่ยลิงดำนะคะ
ลิงดำแล้วครับ เผลอแป๊บเดียวครับเผลอแป๊บเดียว
แป๊บเดียวอ่ะ
เออแป๊บเดียวแหละ ต้องคอยดักกลับตลอดไง
ไฟแรงไม่ได้นะครับ
ไฟแรงมันจะดำแล้วมันก็จะไม่สุกข้างใน เออเผลอไม่ได้ละเผลอไม่แล้ว ไฟแรง
แกะ แต่มันสุกไวมากนะคะ
ใช่ถ้าไฟนั่นๆกลับมันเสมอน่าจะส
อืม
โอ้มันหอมมากค่ะ
อืม
รสชาติเป็นไงครับ
เดี๋ยวร้อน
ลิงจับหลักเป็นไงบ้าง
อร่อยกว่าเมื่อวาน เพราะว่ามันนิ่มแล้วมันหอมอ้อย
มัน มันหอมอ้อยแล้วมันก็หวาน
ยังมันหวานนิดๆเมื่อวานมันจะไม่หวานที่ซื้อ
อ้อย อ้อยเผาแล้วมันจะหอมอ้อยเผาอะ
หอมมาก
อืม ครับอันนี้ลิงจับหลักนะครับ
แล้วมันจะแบบมีรสหวานกลมกล่อมเข้าไปในเนื้อเนี่ย
อ่า
ไปเห็ดอ่ะ ทำอย่างนี้อร่อยกว่า
อ่ะ
นะครับ อันนี้ก็
นี่ฝีมือ ฝีมือพี่ยวนลิงดำนะคะตอนนี้
คนดำคนทำก็ดำนะคะ
คนทำก็ดำนะคะตัวดำไม่พอเมื่อวานตัวดำทั้งคู่เลยค่ะ
นะครับ
นะบอกนะ
อันนี้ก็ปิ้งต่อนะครับ ปิ้งต่อนะครับ ก็
อ่าปิ้งต่อปิ้งต่อ
อันแรกก็อาจจะลิงดำนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าเผลอนะครับ ต้องระมัดระวังนะครับ เน้นว่าปิ้งแล้วต้องไม่เผลอนะครับ
อย่าให้ไฟแรง
ไฟไม่แรงนะครับ ก็ต้องคอยกลับตัวสม่ำเสมอ
อืม
นะครับ
มันกินมันกินกับแก้มกันนู่น
กินพอเป็นพิธี
เหรอ
การันตีครับ
หอมน้ำอ้อยหอมมากดูค่ะหมดไปหลายไม้แล้ว
การัน การันตีโดย
มันหอมนู่นนู่นหัวคิดคนนู้น
อ่า นะครับ
คนทำลิงเนอะเรามาดัดแปลงเองนะคะ
ใช้เอง อ่าปกติก็ใช้ทางมะพร้าวแต่นี่เป็นอ้อยนะครับ
ทางมะพร้าว
อ่า ก็ขอแนะนำนะครับว่าเป็นอ้อยไม้ อ่าหลักอ้อยจะอร่อย
มันจะหวานเข้าไปในเนื้อ
อร่อยมากหวาน
อืมหวานหอม
ทอดมัน
หวานหอมนะครับ อันนี้คิดสูตรเอง
แล้วมันจะจะทำให้อันเนี้ยนิ่มขึ้นด้วยนะ
อืมใช่น้ำอ้อยมันออกไงเราปิ้งไง
อืม ทอดมันอ่ะ
นิ่มนวล
สูตร
เมื่อวานมันแข็ง
สูตรลิงจับหลักไม้อ้อยนะครับ
อืม
อ่า คิดค้นโดยซูดิโอฟาร์ม นะครับ เดี๋ยว
เออเดี๋ยวเราก็มาดูฟาร์มเราก็ให้ทำที่โชว์แล้ว
เดี๋ยวขอ เดี๋ยวขอสงวนลิขสิทธิ์นะครับ อ่า สงวนลิขสิทธิ์นะครับ
เดี๋ยวเรามาทำป้ายแล้วเสร็จแล้วใครมาดูงานแล้วก็
ลิง ลิงจับหลัก ลิงจับหลัก อ่า
มาปิ้งขายเขาได้ของคนตายาย
อ่า
ได้
เอาอ้อยปลูกอ้อยไว้เยอะๆแต่มีสองกอที่ขุดทิ้งไปกอมันรกปลูกอ้อยกะเพรามั่ง
นี่ครับอ่านะครับ ก็เป็นอาชีพใหม่นะครับ อ่า ครับ ลิงจับหลักไม้อ้อย
อนาคตครับอนาคตจะมาขายลิงครับบอกก็ดิ
อนาคต อนาคต อนาคตจะมาขายลิงจับหลักไม้อ้อยนะครับ
จาก
คิดค้น
จากด็อกเตอร์กับอาจารย์จะมาขายลิงนะคะ
อ่า คิดค้นโดยสโยฟาร์มนะครับ ปิ้งนะครับ
เจ๊
ก็คิดจะฝากหลานนะครับ แต่ตอนนี้หมดแล้วครับ
พอกินเข้าไปมันอร่อยค่ะเลยไม่ฝากแหละ
พอกินเข้าไปอร่อย
แย่งกันกิน
หมดแล้วครับ นี่ครับ
เหลือแต่ไม้จ้ะ
น่ากินอีกอ่ะ
เหลือแต่ไม้นะครับ
เนี่ยพอเรื่องมันน่ากินเห็นอืมแค่นี้แหละ
พอ
พอสิบพอสิบกว่าอันเอง
ตัดใจ
หกหกสิบบาทมันแพง
ก็เหลืออีก อีกคนละสองไม้นะครับหกอันสามคน จบนะครับ อันนี้ครับเป็น ลิงจับหลักนะโซชาวบ้านนะครับพันไม้อ้อยนะครับ
สาม
ท่านผู้ชมชมแล้วก็สามารถเอาไปลอง
วันนี้สีสวยเลยพอกลับ
ลองชมได้ครับ
เออ
บ่อยๆอันนี้สีสวยเลยไหมไม่
นะครับ พอ พอกลับดีก็สีสวยนะครับ ไม่ไหม้เหมือนชุดแรกครับ
ไม่ดำมัน <laughs> ดำชุดแรกเนี่ย ปิ้ง
ก็ฝากไว้นะครับท่านผู้ชมที่ชมแล้วก็นำไปลองไปบัตรดูนะครับลิงจับหลักรับรองอร่อยแน่นอน
วันศุกร์มันวันที่เท่าไหร่ล่ะพี่ยศ
เหลืองๆจะน่ากินนะจ๊ะ
อืม
สีสวยเลย
นะครับไฟอ่อนๆสีเหลืองน่ารับประทานนะครับอันนี้นะครับ ถ่ายท่านชมนะครับ เตาแรกนะครับ ไฟแรง เตานี้ไฟก็ดีนะครับเหลืองน่ารับประทาน ก็อันนี้ก็เก็บไว้รับประทานกับเป็นอาหารนะครับ คือนี้ทำเป็น
กินกับข้าวกินกับข้าวได้นะจ๊ะ
ของว่าง ครับ ทานเป็นของว่างก็ได้ครับ ทานเป็นอาหารก็ได้นะครับ
กินกับข้าวน่าจะอร่อยอยู่
นะครับ อันนี้ก็
ไม่ต้องไปนั่นเข้ากับข้าวเย็นไงพี่หยวนไม่ยุ่ง
ลิงจับหลักของ
อืม
ใช่ไหม
เรานะครับ
ใช่
จบ <laughs> กับข้าวเย็น
ก็ ก็นะท่านที่ชมแล้วก็สามารถนำเอาปฏิบัติ ลองทำดูได้นะครับ
แต่คนทางนู้นคงไม่อร่อยแบบนี้มั้งนะ
นะครับ
ไม่เลย
ไม่อร่อยเออมัน
ถ้า
แป้งเยอะ
ถ้าสงสัยก็สามารถ inbox เข้ามาสอบถามได้
แล้วมันไม่นิ่มอย่างนี้มันแข็งแข็ง
อืม
นะครับ
ใส่แป้งก็ใส่แป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียว
ใส่แป้ง